สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับช่อง IMPEESA Channel กับโลกของ Sons of the Forest นะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมา อยู่ในบังเกอร์ที่เราเจอใน EP ที่ 1 นะครับ เป็นบังเกอร์ที่ มีความสมบูรณ์นะครับ เรื่องของทรัพยากรเนี่ยนะครับ เราก็เลยใช้ตรงนี้เป็นฐานที่มั่นสำคัญนะครับ ในการ ตั้งบุตรหมายนะ เวลาที่เรา จะเซฟเกมหรืออะไรก็ดีนะครับ EP ที่แล้วนะครับ ผมได้พาคุณผู้ชมไป ยังบังเกอร์อื่นๆนะครับ และเปิดภารกิจนะครับ และล่าสุดนั้นผมได้การ์ดนะครับ ที่เป็น คีย์การ์ดในการเปิดประตูนะครับ ต่างๆมานะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 2 ใบนะครับ เป็นของVIP การ์ดนะครับ แล้วก็เป็น Maintenance Key นะครับ ซึ่งก็ จะเป็นของ แขกคนสำคัญกับ เป็นของพนักงานนะครับ พนักงานซ่อมบำรุงนะครับ Maintenance Key ซึ่ง อย่างที่เราเห็นนะครับว่ามันมีทางไปทางด้านทางโน้นนะ ซึ่งเราก็เปิดประตูไม่ได้นะครับ เราจำเป็นที่ต้องใช้การ์ด Maintenance นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปสำรวจนะครับ บริเวณด้านใน ที่อยู่ในบังเกอร์แห่งนี้นะครับ มันมีทางไปต่อนะครับ เราจะเดินทางกันเลยแล้วกันนะครับเนี่ย ก่อนอื่นผมขอกินน้ำกินท่าก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่าจะโอ้โห ดูสภาพร่างกายอิดโรยนะครับ มีอาหารการกิน โอ้โห เนื้อดิบเนี่ยเรากินทีไรแล้วก็มันไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่นะครับ เราต้องกินพวกอาหารที่เป็นถุงแบบนี้นะครับเนี่ย ก็จะเพิ่มได้เยอะนะครับ โอเค ไปครับ เราเดินทางไปนะ มันมีทางให้เราสำรวจนะครับ นี่ก็เป็นบัตรของเวอร์จิเนียนะครับ สาวที่เราเจอกลางป่านะครับ เขา เป็นลูกสาวเศรษฐีนะครับ 1 ใน 3คนที่เราจะต้องตามหาเขา แต่ตอนนี้เราเจอทั้ง 3 คนแล้วนะครับ เป็นปีศาจไป2คน 2 คนผัวเมียนะครับ เหลือเวอร์จิเนียที่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์นะ เราจะลองใช้บัตรนี้แตะประตูดูดิว่ามันจะผ่านไปได้ไหม เฮ้ย อ๋อ ต้องใช้บัตรเป็นคะแนนนะครับเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาในห้อง ค่อนข้างที่ ดูลึกลับนะครับ เหมือนจะเป็นฟิตเนสนะครับเนี่ย ของค่อนข้าง มีหลากหลายนะครับเนี่ย เจอเป๊ปซี่ละ1นะฮะ มีอะไรไหม เป๊ปซี่นะครับ โอ้ มีหินนะครับ มีหิน มีผ้า โอเค โอ้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้านะครับที่อยู่ในห้องนี้นะ อันนี้ก็เดาว่าน่าจะเป็นห้องโยคะนะฮะ โอ้ตรงนู้นมีสระว่ายน้ำครับไปดูสระว่ายน้ำก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่าตรงนี้จะไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธ ยิงธนูแล้วนะครับ อ้าว นี่เจอเด็กน้อยเจอเด็กน้อยฮะ มีเด็กน้อย ผมเจออะไรเนี่ยจดหมาย นะครับโอ้มีเสื้อผ้าด้วยนะครับ โอเค นี่เจอชุดว่ายน้ำครับห้องนี้ ไม่มีอะไรแล้วครับ เดินทางต่อ โอ้รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็น ห้องมืดๆนะครับไม่มีอะไร อุ๊ยตายแล้ว โอ้โห กล้วยทอดนะครับ อ่ะยัดเข้าไป กระโดดมา กระโดดมา กระโดดมาฮะ เข้ามาไอ้เสือ นี่นี่ หลับจะเหลืออะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ย อีผมยิงมันชิ้นเนื้อพังไปหมดเลยครับ นี่ครับมีระเบิดก็ใช้นะครับ อย่าไปหวงของครับมีอะไรก็ใช้อันนั้นนะ เดี๋ยวดูนะมีอะไรอีกไหม รู้สึกว่าผมจะเจอไอ้เจ้า ตัวร้ายอยู่ตัวนึงเดินไปเมื่อกี้ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมไปไหนแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นสปานะครับ โอ้ โอ้ ไม่มีอะไร มีแค่สปานะครับ ตรงนี้ก็เป็น ห้องไม่น่าจะมีอะไรเนาะ เป็นห้องสปาครับ อ้าว ไอ้นั่น โอ้โห โอ้โห ดู แม่ ให้ตายเถอะ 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 ไอ้ ให้ตายเถอะ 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 โผล่มาดิ เล่นที่ขาก่อนเลย อย่าให้มา อย่าให้มา เล่นที่ขาก่อนเลย ฮะ เฮ้ย เล่นที่ขาก่อนเลย เล่นที่ขาก่อนเลย นี่ ไอ้นี่มันมีเกราะด้วยเฮ้ย เดี๋ยวต้องมีเกราะใส่ด้วย พักนี้ผมไม่ค่อยถูกโจมตีเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเรามีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เกราะก็เลยมีเยอะนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยแตกนะฮะ โอ้ นี่มีทางทะลุไปด้วยนะ ผมจะสำรวจให้หมดก่อนนะ โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้นี่ต้องอันตรายนะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีอะไรอีกไหม ส่วนใหญ่มีแต่ผ้านะ ผ้ากับยา มีแค่นี้แหละ ไม่ต้องมีอะไร เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันต้องโดนแล้วฮะ โอ้โห เจอมันอีกแล้ว เจอมันอีกแล้ว ไอ้ตัวนั้นสำคัญ อ่ะ ขอสัก2เม็ดแล้วกันอ่ะ 1เม็ด เป็นไง เป็นไง โอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมเสือ โอเคไหม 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 พุ่งล่ะครับ รออะไรล่ะครับ โอ้ หนังมัน เรามีเกาะเยอะแล้วครับ น่าจะเกินแล้วแหละนะ ผมคงต้องจัดการเจ้านั่นก่อนนะ เฮ้ย เก็บมันดีดิ อุ๊ย อุ้ย ไม่โดนว่ะ โอ้ย เจ็บ โอ้โห ตายละ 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 เดี๋ยว โอ้ย 1ดอกไม่โดน ไอ้เสือ เฮ้ยมันมีแหล่งน้ำอยู่ตรงนี้นี่หว่าก็นอนก็จบแล้วเนี่ย อยู่ตรงนี้ดีกว่า มาเลยพี่มาเลยครับมา ล่อมันหน่อยดิ มาเล่นน้ำด้วยกันดิมา พวกสัตว์ประหลาดมันจะวิ่งมันจะว่ายน้ำไม่เป็นนะ ไม่มาใช่ไหม ไม่มาใช่ไหม ล้มสิครับ โอ้โหคนคู่ รู้สึกว่าผมจะ ทำระเบิดหมดแล้วนะครับเนี่ย เสียดายจังเลย ธนูเนี่ยเป็นธนูที่เป็นธนูระเบิดนะเนาะ เดี๋ยวผมจะต้อง ประดิษฐ์ใหม่แล้วแหละนะครับก็เอา วิธีการก็ มันก็เอา เนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยไอ้อะไรนะ กดไม่ได้เนาะ เราดันถือลำโพงไปแล้วช่างมัน คือเราต้องมีแผงวงจรนะครับแล้วก็ทำ ลูกธนู ระเบิดนะฮะ เอ๊ะไม่มีอะไรละขึ้นไปด้านบนดีกว่า ชั้น2นี่ก็ ไม่น่าจะเป็นอะไรครับน่าจะเป็นเหมือนกับ เป็นบาร์เป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับเนี่ย แต่ตอนนี้ก็ดูจากสภาพแล้วน่าจะ ตายกันหมดแล้วครับ เหมือนเขาถูกยิงนะครับเนี่ยหมายถึงว่าถูก กองกำลัง ไม่ทราบฝ่ายนะโจมตีนะเท่าที่ดูเนี่ยนะ หรือไม่ก็ถูกปีศาจพวกนี้จัดการนะ แต่ดูแล้วมันเหมือนโดนทำร้ายแบบ เหี้ยมโหดมากเลยนะ ผมเข้ามาที่บาร์นี่ฮะ ไอ้ยาผมเจออะไรเนี่ย กีตาร์ ไอ้ยาเล่นกีตาร์ได้ด้วย โอ้โห โอ้โหตี กีตาร์ไว้ตีนะฮะ โอ้มีเงินเต็มไปหมดเลย แล้วผมจะทำอะไรเนี่ยผมมีแผ่นเพลงแล้วมันใส่เพลงได้อะ มันต้องมีเครื่องเล่นเพลงไหม โอ้โห ดูแต่ละคนโดน น่าจะ ถูกจัดการมัน โอ้โห เงินเป็นฟ่อนเลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาเงินไปทำอะไรนะ นี่ก็กระเป๋าสตางค์ อุ้ย เจอแผนที่ครับ นี่สี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมนี่น่าจะเป็นตำแหน่งที่เราอยู่นะฮะ อ๋อ ตำแหน่ง M นั่นน่าจะเป็นตำแหน่ง บังเกอร์นะเนอะ อ๋อ ตรงนั้นเป็นสนามบินเหรอ อ๋อ ใช้ได้ ใช้ได้ อือหือ อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค เราเอาไว้สำหรับการค้นหาต่อไปนะครับ ตอนนี้เราเจอเบาะแสแล้ว ก็ที่เหลือก็เป็นแค่ยาพารานะครับ ไม่มีอะไรมากมาย นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่ อุ้ย มีคีย์การ์ดอีกอันหนึ่ง โอ้ เป็นคีย์การ์ดของใครเนี่ย สีม่วงด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ให้เราได้เจอคีย์การ์ดนะฮะ อ๋อ นี่ไง เขากลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ไปแล้วนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไร เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้แฮะ ฮะ ไม่มีปัญหานะครับ น่าจะหมดแล้วมั้ง ดูทรงแล้วไม่ได้มีอะไรนะครับ โอ้โอ เดี๋ยวนะ เหมือนไม่มีประตูอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นห้องอยู่ด้วย ดูนี่ เป็นคีย์การ์ดใคร คีย์การ์ดไอ้ผู้ชายเมื่อกี้นะครับ ห้องนี้มีอะไรฮะ คิดว่าน่าจะมีไอเทมสำคัญนะครับ ว้าว อ๋อ เขามี โอ้กระสุนปืนให้เราด้วย มีลูกซอง4นัด มียา มี ถ่านไฟฉาย โอ้ตรงห้องนี้จะมีรู้สึกว่าจะมี พลาสติกนะครับให้เราทำ โอ้ นี่อะไรเนี่ย โอเค โอ้รู้สึกว่าจะให้เราเปิดภารกิจนะครับนี่ตอนนี้เรารู้เราบังเกอร์ B อยู่ตรงไหนนะครับ ใน map ได้บอกเราแล้วนะครับ ให้เราไปหาจุดบังเกอร์ B ต่อไป นี่ก็เป็น อีเมลนะครับ น่าจะเป็นเบาะแสแล้วครับว่าใครเนี่ย เป็นคนไม่ดีนะครับจับตาดูใครสักคนหนึ่ง ช่างหัวมันนะครับ เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรนะครับ ก็คือเท่าที่ดูก็คือตอนนี้มีคนรอดชีวิตอยู่ไม่กี่คนนะแล้วก็ หลักๆก็คือเจ้าของบริษัทที่มาเปิดเกาะแห่งนี้น่าจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เสียชีวิตไปพร้อมกับภรรยาของเขานะ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับมีแต่หลงเหรียญ ก็ผมก็ไม่ได้ พิศวาสอาหารพวกนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราก็ ใช้การ กินปลากินอะไรของเราเองก็ได้นะครับหาเอา รู้สึกว่าผมจะต้อง ตอนนี้ วอดก้าผมมีเยอะแล้วนะครับใส่สักหน่อยแล้วนะ โอเค กระสุนมี16นัดโอเคไม่เป็นไร วอดก้าวอดก้า ข้างนอกก็มีวอดก้าเยอะแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้ นะ โอเค คิดว่าห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะทำการ อาจจะเซฟเกมใหม่นะครับเพื่อที่จะเปิดมาแล้วเจอไอ้เจ้า อะไรอะ พลาสติกเพิ่มนะครับแล้วก็ออกไปจากบังเกอร์นี้ซะนะครับ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับพามาสำรวจบังเกอร์สำคัญนะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดนะครับเราได้คีย์การ์ดเพิ่มนะครับแล้วก็จุดเบาะแสเพิ่มนะครับ ก็เอาไว้มา เจอกันใหม่แล้วกันนะครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาค้นหาอะไรกันต่อไป ฝากรับชมกันด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีทุกท่านครับ